สุขเครือมันเสมอมันเครือเก่าทั้งผู้สาวและผู้เฒ่ากระเทยพร้อมม่วนกันครับพี่น้อง พบปอกับหนึ่งอีสานอีกเช่นเคยครับพี่น้องอยู่ในหนึ่งอีสานแฟนเพจนะครับพี่น้องผมมื้อนี้ อ่าพาพี่น้องมาต้มปลากด ไอ้ปลาขะแยง เอฟ ซี ส่งมาให้แล้วจะให้เบิ่งพี่น้อง ต้มแล้วล่ะเพิ่นส่งมาให้ เอฟ ซี ส่งมาจาก ทางกาฬสินธุ์ครับพี่น้องผมอ่า ทาง ปลากดแล้วก็กบเพิ่นฝนตกแห้งว่าซั่นว่าเลยส่งมาให้อ่าครับไปเบิ่ง อันนี้ ว่าผักขะแยงเป็นออนซ่อนครับยังว่าหอมผักผักขะแยง มันบ่แม่นผักขะแยงปลูกดอกนี่ ผักขะแยงเพิ่นว่าผักขะแยงเก็บมาให้หน้าว่าซั่นว่าหอมคักอยู่ ผักขะแยงอันนี้ครับ ต้ม ต้มปลาขะแยง มีแต่แม่ตกไข่เลย เบิ่งเด้พี่น้อง ปลาขะแยงมีแต่ตกไข่ ต้มแบบใหม่ๆ ต้มใส่ผักขะแยง ใส่ผักติ้วจักหน่อยโอ้ยแซ่บ นี่ครับพี่น้องกับข้าวแลง ต้มปลาขะแยง นะครับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิอันนี้ว่าสิออมกบ เนี่ยครับขังไว้บ่ได้หาขาเพิ่นเนาะ กบหน้าบ้านเฮาเพิ่นให้มาสามตัว เอฟเอฟเลยพี่น้องเพิ่นเอาผมเอาผักขะแยงใส่ไว้ฝนตกแห้งเพิ่นว่าเพิ่นไต่กบได้ทั้งบ้านเพิ่น บ่ได้ส่งมาให้ทางอีสานว่าอืม หาอยากเลยส่งมาฝากมานำรถมาให้ นี่ครับกบหน้าแล้วมื้ออื่นยัง จะได้ ออม กบมันไข่นะครับพี่น้องผมเห็นบ่มันไข่ออก กบหน้าบ้านเฮาครับพี่น้อง สามตัว นะครับกบหน้า แรงครับอ่า แม่บ้านกำลังตำสับบักฮุงอยู่ครับอ่าก็สิได้ ตำบักฮุงกับ ต้มปลา ปลาขะแยง หอมปลาขะแยงไอปลาขะแยง มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆครับ ฝากพี่น้องไว้เด้อครับช่องใหม่อ่า ฝากไว้น้ำอ้อมอกใจมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำทุกหมองทุกบอล เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลขอบคุณขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้องผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งอีสานเพื่อเป็นกำลังใจคนในคลิปนะครับสำหรับแรกนี้กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆครับพี่น้องสวัสดีครับ